หนอนตัวอ้วนปุ๊กตัวนี้อยากจะกลายเป็นผีเสื้อ แต่เธออ้วนเกินไป เธอพยายามยัดตัวเองเข้าไปในรังดักแด้ แม้แต่ครึ่งตัวยังเข้าไม่ถึง เธอเกือบจะยอมแพ้ โชคดีที่มีเพื่อนสองตัวเดินผ่านมา ทั้งคู่ช่วยกันดึงจากด้านบน และดันจากด้านล่าง ผลคือร่างของเธอปริทะลุรังดักแด้ออกมา เพื่อนทั้งสองพยายามยัดเธอเข้าไปใหม่ แต่ครั้งนี้หัวของเธอโผล่ออกมาแทน ไม่นานรังดักแด้ก็เต็มปลิ้นออกมา เพื่อนทั้งสองพยายามอุดรู แต่เพราะออกแรงมากไป หนอนผีเสื้อกระเด้งออกมาอีกครั้ง พวกเขาจึงวางแผนใหม่ คราวนี้ยืดตัวเธอให้ยาว เล็งช่องเปิดของรังดักแด้แล้วปล่อย หนอนผีเสื้อพุ่งเข้าไปเหมือนกระสุน ตรงเข้ารังได้แบบพอดีเป๊ะ เพื่อนทั้งสองดีใจจนกระโดดโลดเต้น พวกเขาเคลื่อนย้ายรังดักแด้ จากนั้นเอาเชือกมาผูก นำเชือกไปแขวนบนกิ่งไม้ แล้วช่วยกันดึงเชือกขึ้น ผูกปลายอีกด้านไว้กับก้อนหิน แต่เพราะเธอหนักมาก ก้อนหินก็ถ่วงไม่ไหว เพื่อนทั้งสองเลยต้องยืนเหยียบก้อนหินช่วยกัน ทั้งสองยืนเฝ้าตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืน จนแสงแรกของเช้าวันใหม่ส่องมา ผีเสื้อโฉมงามก็ออกจากรัง ขนตายาวเป็นแพ ผมนุ่มเป็นเงา ปีกสีสวยงามจนตะลึง เพื่อนทั้งสองถึงกับหลงใหลในความงดงามนั้นทันที